ที่พัฒนาบ่ได้บ่บ่อยู่นี่ยักษ์มันได้
สวัสดีค่ะ
วนกันไล่สุดเห็นบ่ เอา
แม่ สวนคุณยายเกษตรอินทรีย์
ไปชมทงแล้วมัน
กำลังสิไปตัดกก
เนี่ยไป
มื้อนี้ สิพาแม่บ้านไปตัดกกจ้า
โอ้ยใส่แว่นตาดำกัน
กกสีท้อมือนั่นนะจ้าเพิ่นใกล้สิหมดแล้วเพิ่นก็เลยสิไปตัดแล้วก็มาตากแดดนะจ้า
มันสุดก็ได้ว่ายันข้างหน้ามันก็แง่มูแถบ่นี่แม่
เ
ใจละมอง
ลองดึงกันน่ะเล็กน่ะ
ดี๋ยวไปเจอกันอยู่ป่ากกจ้า
หรือมันบ่ได้แล้ว ดึงไปวะดึงเล็กบ่ไป
เอามันคือ
แนนรถอิงติง
เอามันมีแอร์บ่กระจกคือบ่ลงบัด
แอร์กี่
เอาลงซะแม่
ก็ว่าสภาพรถเดียวสิพี่แอร์ได้ยังไง อ้าวตอนนี้เขากลับมาฮอดหม่องเอาผือแล้วหม่องเอากกแล้วนะจ้า เอามื้อนี้คือลมเย็นดีแท้ มามื้อนั่นฮ้อนฮ้อน
เอากับคู่พูด
ปาดเขาแล้วก้มหมดแล้วต้นนี่
เออแม่งเขาลกกองเหรอ
มันผู้ใดเกี่ยวไว้
เอาบักทั่วเพิ่นลักเก็บได้บ่อน
ใส่ บ่รู้
ยึดลูกนั่นละเกี่ยวไปบ่เบิด
บ่
แต่จะว่าลักได้บ่
บ่แม่นนะ
แม่นบ่ จะรับประกันบ่
ลัก
ถ้าเพิ่นฉีดยาจะบ่ตาย
มาเกี่ยวกกมาลักบักทั่วเพิ่น ข่อยบ่ไปประกันตัวเด้
เอาไปเบิ่งข่อยก็มีนางสองคนก็สิว่าผู้บ้าน อ้อยก็มีอีกว่าทุกตา
ฮะ
บักทั่วนี่ก็มีอีกนี่
เพิ่นมีสุยางเด้
น้ำดินโพ้นก็คงงามเนาะ
ก็ไผ่ เบิ่งต้นไผ่ไผ่อีหยังน่ะ
ฉีดยาบ่บักทั่วแหม
ต้นไผ่งามงาม นาเด้นี่จ้าอันนี้มานาอันนี้เทียงนาเพิ่นเด้นี่ เทียงนาเฮ็ดดีดีเทียงนาพ่อใหญ่ศาสตร์
ไม่หอดโนไหม
อะมีเพิ่น หน่อไม้อีหยังยายขึ้นหน่อหลายคักแท้
ไม่อีหยัง
ฮะ หน่อไม้เปียกแข็งหน่อน้อยๆนี่สั้นจังหลางอยู่ เพิ่นปลูกบักขามพืชต้นบักขาม แนวกินมีสุยางสุแนวตันคุณอ้อย
เอาเฮาว่าได้ไม้ไปเคลียร์ได้หรอ
เอาเกี้ยวออกไปมื้อน่ะมันคือปงขึ้นเร็วแท้ขึ้นเร็วเลย
เนี่ยเขาละหม่อง
ฮะ
ตายนี่ ก็คู่ผู้ใดนี่
กูเอามาแต่บ้าน
เอาบักทั่วใส่นี่แล้วยี่ศูนย์ โอ้บักทั่ว ถึงก็โหลด
เบิ่งวิธีการเกี่ยวกกนะจ้า
ก็จับปลายมันสั้นสนุกมันนี่สุด
กกแก่หรืออ่อนนี่จ้าหรือว่าพอดีซ้ำนี่พอดีตำ
พอดีตำนี่
พอดีตำแม่นบ่
จ้าพอดีตำจ้า
ออกมาโหลดได้หรอมันบ่ได้ยามาได้มันบ่ได้ยามาได้หรอ
เออก็จับนี่มันสั้นเออมันก็บ่ได้ สละ เออก็เรียกเอาอยู่
ไง
เขาจับจังสิมันก็ขึ้นแล้วนั่นเห็นบ่
ใส่เฮ็ดจั่งใดวิธีการเอาหญ้าออก
เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่มันหญ้าก็ออกนี่
เอาลงใส่ถัง
มึงเอาไปหอดหญ้าหอด
เอาออก คือว่าปลูกกงนี่มันมีการผสมผสานกันเด้อเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง
แบบใดจ้า
จ้าอันหนึงจ้า ไป ว้าวว้าวจักหัวควร อันนึงก็เอาไปให้งัวค่ะ
อ๋อ
มันมีประโยชน์ทั้งสองอย่าง
อ๋อมันมีหญ้าแทรกขึ้นมาน้ำต้นกกนี่แม่นบ่เฮาก็เอาหญ้าไปให้งัวแม่นบ่จ้า
งัว มาได้
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ยายนี่แม่ยายแปร
เอาก็ได้ออก
<laughs>
ไปขอบเงี้ย
เออมันจะเนี้ยมัน
บ่ อันอยู่เทิงๆนั่นมันสั่นบ่ไหวมันเมื่อยมันล้าแล้วแดดมันร้อนก็เลยหอบขึ้นตอนแรกก็เลือกอยู่ สั่นอยู่ อุ้ยลมเย็นดีครับ เบิ่งแน่ล่ะ เพิ่นปลูกอัน อ๋ออันนี้กระเจี๊ยบ ปลูกต้นกระเจี๊ยบพร้อม ถั่ว บักถั่วปี เอ้าบ่แม่นบักถั่วปีเด้อนี่ ถั่วข้างแต่ว่ามันสีม่วง บักถั่ว ถั่วดกคักเด้อพี่น้อง บักถั่วข้าง ถั่วฝักยาวนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าสีม่วง หน่วยก็ยาวอยู่เด้ป๊าดงามคัก นี่งามแท้พี่ หน่วยบักยาว หน่วยยาวคักพี่น้อง ป๊าดเพิ่นก็เฮ็ดดีแท้ เพิ่นคือ เพิ่นบ่อึดน้ำเนาะ นาเพิ่นติดแม่น้ำจ้ะ คือกันกับนาคุณยายนี่ล่ะ ติดแม่น้ำ เพิ่นก็สูบน้ำมาใส่ข้าวเนาะจ้ะ สูบน้ำมาใส่ข้าวแล้วเพิ่นก็ปลูกถั่วพร้อม ปลูกหลายอยู่เด้นี่ บักทั่วกระดกพร้อม ดกดกครับ วันนี้โชคดีอยู่จ้ามา บ่แดดแดดบ่แห้งลมแห้งดีลมเย็นสบายพาดบักทั่วพวงนี่ไหม บักทั่วพวงนี่ไหมพวงนี้ล่ะพวงนี้ล่ะพี่น้องเป็นตาต่ำแซ่บคักบ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยกันแล้วจ้า มาเกี่ยวกก ได้เป็น ผู้ละมัดละมัด
ไปได้ลงได้
เออ เอา จงไปให้คนถ่ายคลิปแบบอยู่ตอนนี้ <laughs> อ่ะยาย
เบิดแล้วบ่
ไปเนี่ยมันไปแล้วไหน
เบิดไป
แล้วก็สี